คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเค กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กันในโรม่าอีกแล้วครับผมโจ๊กหมูนะครับผมเนาะสู้โรม่าอีกแล้วนะครับผม101นะครับผม101วันนี้เนาะก็ขอจัดหน่อยแล้วกันนะครับผม101นะครับผม แน่นอนนะครับผมวันนี้วันสองวันมานี้นะครับผม ทุนหนัก ทุนน้อยเบ็ดหนักนะครับผมเล่นได้นะท่านผู้ชมนะ150เมื่อวานเราได้ไปแล้วนะครับผมรอบนี้ขอย่อทุนลงมาอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมเนาะ ขอไปแค่100ได้ไหม ได้นะครับผมไป ก็ไปแบบเมื่อวานด้วยนะครับผมเนาะ เป็น150นะครับผมเนาะไปนะครับผมเนาะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมก็ลองอะไรมั่วซั่วนะผมถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีนะผมเพราะวันสองวันมานี้นะท่านผู้ชมบอกเลย 2,000 3,000 ได้อยู่นะท่านผู้ชมนะได้อยู่นะผม บอกมาไม่ยากนะผมช่วงนี้ สบายสบายนะครับผมสไตล์ โจ๊กหมูสู้โรม่าโอ้โหเห็นป่ะท่านผู้ชมมาอีกแล้วนะครับผม30ขวานเกมแล้วเราก็ได้นะผมเกมนี้เราก็ได้อะมา สวยกัดสวยกัดทุยสวยจัดนะครับผมเนาะ เทเกือบฟรีด้วยอะ เทเรายังมีทุนเพิ่มขึ้นมาเล่นได้เล่นได้นะครับผม แล้วลืมบอกไปว่า2-3 วันมานี้นะครับผม auto นะครับผมท่านผู้ชมนะ auto แน่นอนที่สุดนะครับผมเมื่อวานดิไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อวานนะผมเล่น150ไปนะครับผม30นี่แหละบอกมา1,000 กว่านะผม รอบนี้ก็30อีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะเป็นอีกวันหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ขอหน่อยละกันโอ้โหมา ใครไม่เล่นไม่รู้นะครับผมท่านผู้ชม มันอาจจะน้อยนะ แล้วผมก็ไป ตรวจดูใน YouTube นะผมก็เห็น โอ้หลายๆช่องเขาก็เล่นกันนะครับผมเนาะ101 30แค่คิดก็เหนื่อยละ โอ้โหมาดูดิ90มาครับผมสวย ขาดแต่ฟรีสปินนะครับผมเนาะได้ไหม โอ้โหดู แบบนี้มันต้องระยะยาวนะครับผมว่าจะเล่นได้ไหมนะครับผมเนาะอันนี้แค่ต้นเกมนะผมช่วงต้นเกมก็ถือว่าโอ้โหก็ได้แค่นี้พอนะผม300กว่าแล้วอ่ะ แต่สำหรับแอดโจ๊กหมูนะผมเนาะ จะไปพอได้ไงนะผมต้องพิสูจน์นะฮะนานๆนะผมเล่นนานๆนะ ต้องเล่นนานๆต้องจัดให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับผม เล่นได้บ่308 280ลงมาบ่ได้นะครับผม โอ้โห โอ้ยโบนัสเกือบเข้าอีกเอ้า นั่นไงผมว่าแล้วหลังๆเนาะ หลังๆนี่มันต้องระยะยาวแล้วผมของแบบเนี้ยมันต้องเล่นนานๆนะครับผม โห หลังเกมนะครับผมมันต้องวัดหลังเกมนั่นไงนั่นไงเริ่มแล้วเห็นป่ะท่านผู้ชม เริ่มแล้วเห็นป่ะสวยมา อะไรที่มันได้มาง่ายๆมันบ่ใส่นะผมเนาะแต่ถ้าเราเลิกก็ใส่นะผมเมื่อกี้นะฮะถ้าเราหยุด พอนะผมเนาะ มันก็ได้นะเมื่อกี้ สำหรับแอดโจ๊กหมูมันจะไปพออะไรแล้ว400กว่ามันต้องบวกเป็นพันเนาะ จริงๆควรเปลี่ยนเบ็ดนั่นนะเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรนะผมเนาะ ยาวๆแล้วกันนะครับผม ไม่ไหวบอกไหวเนี่ย combo 3อีกแล้วนะครับผมเนาะ combo 4มาไหมแจกันแถว3โอ้โหมาแถว1สิงโตมาแถว3เพื่อ โอ้โหเกือบได้ฟรีปินนะผมเนาะ เกมแล้วก็ฟรีปินมาหลังโอ้โห หลังเกมแบบโคตรจะหลังเกมเลยนะผมเนาะ โอ้โหนั่นไงไม่มาอีกแล้ว ปะโถเอ้ย ยากนะผมอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดตอนนี้โอเคสวยมาไม่มา โอ้โหนึกว่าได้เมื่อกี้ ไม่แนะนำให้ทำตามอยู่แล้วนะครับผมเนาะ จะบอกว่าเล่นเอามันจริงไหมก็ไม่จริงนะครับผมเมื่อกี้ก็ มันเหมือนจะได้ไงต้นเกมมันเหมือนจะได้แต่หลังเกมไม่ได้นะครับผมเนาะอันนี้ก็ไม่ กำลังเข้าสู่ช่วงกลางเกมนะผมยังดูดสักขนาดนี้แล้วนะฮะ <laughs> เพิ่งจะ5 นาทีเองนะผมท่านผู้ชม มันออกมาตั้งแต่นาที2นาทีแรกนะครับผมเนาะ หลังจากนั้นแม่งโดนดูดลงมาเลยนะครับผมเนาะโอเคอีก2เวทได้ไหม พลิกไหมพลิกไหม จะเห็นได้ชัดเลยนะท่านผู้ชมนะจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะผมว่า ต้นเกมเมื่อกี้ออกมาโคตรดีมากโอเคได้อีกเบ็ดหนึ่ง อ่ะ โอเคโอ้โหสวย ฟรีปินไหม โอ้โหไม่ฟรีป่ะ โอเคได้อีกรอบนึง รอบนึงจะรอดไหม โอ้โหไม่รอดนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> โอเค101 30ต้นเกมถือว่าใช้ได้นะผมบวกมาประมาณ300กว่า เล่นหลังๆมาไม่ค่อยจะได้แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวจัดมาอีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมเนาะ โอเคมานะครับผมรอบนี้ up size ขึ้นมานะครับผมเมื่อกี้100ไป30อันนี้ไป2เอามา200นะผมไป60นะครับผม up size ขึ้นมานะครับผมเหมือนเดิม150 auto นะครับผมเนาะ ไป อัพไซด์เฉยนะครับผมเนาะ ก็จะกดได้แค่3ครั้งนะผมถ้าไม่ออกมาจริงๆนะกดได้แค่3ครั้งนะครับผมเนาะโอเคมาได้อยู่ ก็ เคยเล่นไปแล้วนะแบบนี้เคยเล่นไปแล้วถ้าใครที่ติดตามแบบดูทุกคลิปของผมนะครับผมเนาะก็จะจำได้นะ ขนาดคนเล่นผมยังจำได้เลยนะครับผมว่าเคยทำไปแล้วแล้วก็ออกมาจะดีออกมาดีมากนะครับผมเนาะ แต่ในคลิปนี้อ่ะ ก็โยนไปเลยละกันนะครับผมเนาะโอ้สุดท้ายนี้ อุ้ยยังมาอยู่โอเค อูลงมาได้ไหมนะ อุ้ยได้อยู่มาสวย ขอมาโอ้โหไม่มา โอ้ได้แค่40ว่ะท่านผู้ชม เคว่าเป็นอย่าง เฮ้ยเอาจริงดิ ผมไม่น่าเล่นแบบนี้เลยว่ะคือมัน เสียวมาก โอ้ยมาสวย โอ้ยังได้อยู่นะเนี่ย ยังได้อยู่นะเนี่ยโอเค โอ้ยนึกว่าจะหมดแล้วนะครับผม ขอไป30เลยดีไหมไป30เลย60ไม่ไหวนะผม200แม่งโอ้โหหมดไวก็30อีกเมื่อกี้ โอเค ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะผมอาจจะทำอะไรไปแบบไม่คิดนะครับผม <laughs> โอเค ไม่มา ไม่มาสุดท้ายนี้ โอเคยังมาอยู่เพื่อน ยากนะบอกเลยท่านผู้ชมก็ โอเคครับผม โอเคครับผมสวย ลงมาไหมโอ้โหไม่ฟรีสักทีวะเฮ้ยไม่ฟรีสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะผมตอนนี้ขอฟรีสักทีเถอะได้ไหม โอ้ ผ่านไปแล้ว8 นาทีครึ่งนะครับผมเล่นอะไรของผมวะเนี่ย <laughs> โอ้แต่โอ้โหรอบนี้มาแบบจริงเลยนะผมเนาะ ทุนน้อยเบ็ดหนักของจริงนะครับผมงบต่ำๆนะฮะเบ็ดสูงๆนะครับผม กะจะเล่นสักหน่อย เล่นได้นะผมช่วงต้นเกมหลังเกมนะไม่ค่อยจะได้นะผมโอเคโอ้โหมา อีกตัวมา20ถือว่าช่วยชีวิตได้อีกนิดหนึ่งนะผมสวยครับผม อ่ะเผลอๆได้ free spin อ่ะ ได้ครับผมสวย free spin 5ไหมเพื่อนโอ้ในที่สุดก็ได้นะครับผม free spin นะฮะขอคืนหน่อยโอ้โห ไม่เข้าว่ะ โหยากนะผมเราบอกเลย ไป4 ครั้งนี้ไม่รู้จะเข้า เข้าเยอะไหม9 นาทีครึ่งนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยว รอบนี้จะได้ไหม อยากจะไปรอบหน้าเป็น bet 75ว่ะ เพราะว่าผมเล่น bet 75ช่วงนี้เข้ามือนะเล่น bet 75เข้ามือนะผม กดได้เลยอ่ะโอ้โห มา2ลายนะผม400โอเค รอดตายเฉยนะครับผมสวย Big win นะครับผมรอบนี้ สวยจัด โอ้โหต่อไหมเพื่อน ต่ออีกสักนิดหน่อยได้ไหมไปต่ออีกนิดหน่อยวะ โอเค ถ้าได้ต่ำกว่านี้ผมจะไม่เล่นแล้วนะคืนทุนคืนกำไรแล้วนะผมเนาะรอบแรกก็ ทุนแค่100เดียวนะครับผมเนาะรอบ2ก็200นะ รวมกันเป็น300นะครับผมตอนนี้ก็ บวกเพิ่มขึ้นมาประมาณ200กว่าๆนะครับผม เล่นได้ก็เล่นไปนะผมเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นนะครับผมเนาะ โอเค รอบหนึ่งปัดเศษเล่นไป โอ้โหยังได้ แบบนี้ก็จัดต่อนะผมเนาะ แหม ลงมาแบบ เหมือนไม่อยากลงครับเหมือนมันขี้เกียจแตกให้ผมแล้วอะ <laughs> โอเคนานๆทีนะผมได้ ช็อตเมื่อกี้ไปก็ถือว่าโอเคนะครับผมโอเคในระดับหนึ่งนะฮะ มาพอดีเลยนะผมเนาะมาพอดิบพอดีในช่วง free spin ด้วยนะครับผมเนาะ เกมนี้จะรอดไหม เอาโดนแล้วเอาโดนดูดลงไปแล้วนะครับผมเอา400 400ไม่ได้ผม stop เลยนะโอเคได้อยู่มาอยู่ กะว่าจะเล่นเศษ ให้ถึงแค่500นะผมเนาะ แต่แม่งดูดลงไป400แล้วก็เอาหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเค มา490โอเค free spin อีกรอบนะเพื่อน อุ้ยเกมที่แล้วก็ free spin ท้ายๆเกมแบบนี้ว่ะโอ้ง่ายอีกแล้วมา รอบนี้ก็ free spin ท้ายๆเกมอีกแล้วโอ้โห free spin 10มา เอ้า เป็นอย่างนั้นไปเหรอ เป็นอย่างนั้นไปนะครับผมเนาะ หลังจากที่จะโดนลบนะผมกลายเป็นโดนบวกเฉยนะผมงงครับผมงง โชคดีไปเอ้ยท่านผู้ชมนะ นานๆไม่ใช่นานแล้วแหละ วันสองวันวันนี้ผมบวกจริงๆจังๆเลยแหละนะท่านผู้ชมนะ เอาจริง โอเคครับผม เอาเรื่องว่ะ12 นาทีนะครับผมหลังเกมนะครับผมเนาะ free spin มาหลังเกมบ่อยอยู่นะครับผมเนาะต้นเกมไม่ค่อยมานะหลังเกมมาเฉยเลยนะครับผมเนาะ โอเค หมด free spin รอบนี้ผมพอเลยแล้วกันนะครับผมเนาะก็จะไม่ไปต่อแล้วเนาะก็ บวกมาพอสมควรนะครับผมเนาะเอาไว้เป็นคลิปหน้าดีกว่านะครับผมเนาะคลิปหน้าว่าจะเล่นแบบไหนนะครับผมแบบไหนที่จะดีแบบไหนที่จะ ให้จะเล่นได้นะครับผมเนาะ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้เจ้าหมูด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ไอ้เจ้าหมูเล่นต่อไปนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะบวกมาประมาณ เท่าไหร่สุดท้ายนี้โอเค ได้มา700 780ก็ได้มาประมาณ480นะครับผมเกือบ500นะฮะท่านผู้ชมนะก็หักลบ จากทุนที่เราเข้ามานะครับผมเนาะก็โอ้โหอยู่ตัวแล้วอ่ะวันนี้นะครับผมเนาะ ได้ ทุน20ตอนเช้าอีกนะผม100อุ้ย วันนี้ยังไม่ลบนะครับผมเนาะเกมหน้าอาจจะลบก็เป็นได้นะผมติดตามเกมหน้าด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บๆ